ในวันนี้ผมได้พาทุกคนมาพบกับ stat ใหม่ 3 ค่าครับ ซึ่งเป็น stat ที่เราใส่เข้ามาใน Super Dashboard สำหรับอาทิตย์นี้ครับผม
ทุกอย่างดูดี
ต้องโฟกัสจุดนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลังประกาศเช้านี้ ต้องประเมินตำแหน่งแล้ว ถ้าข้อเท็จจริงเปลี่ยน ผมเปลี่ยน ข่าวใหม่อาจเป็นความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ เธอพูดว่าคู่แฝดใช่ไหม คู่แฝด คู่แฝด คู่แฝด
เทรดความเป็นไปได้ทุกที่กับ pepperstone
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมฟิลเองนะครับจากช่อง sharingtrade School ครับ และในอาทิตย์นี้นะครับเรากลับมาพบกับตัว Super Dashboard Dashboard ที่จะเก่งขึ้นในทุกๆอาทิตย์นั่นเองสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยผมได้เพิ่มฟังก์ชันใหม่ขึ้นมา เป็นฟังก์ชันที่จะทำให้เราเนี่ยได้ดู stat สูงถึง 3 ตัวนะครับ และเป็น 3 ตัวที่เราเทรดเดอร์ทั่วไปนะครับใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วก็ใช้กันเป็นประจำอย่างแน่นอน 3 ตัวที่ว่านะครับคืออะไรและเราเรียกมันว่าอะไร จะใช้มันยังไงใช้ดูอะไรได้บ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อหากันเลยดีกว่าสำหรับ 3 ค่าที่ว่านะครับเราเรียกมันรวมๆว่า Essential Stat ครับ Essential Stat นะครับจะเป็นชื่อของแดชบอร์ดตัวใหม่ที่เราใส่เข้ามาเนาะเป็นแดชบอร์ดที่จะแสดงค่า Stochastic ครับ RSI แล้วก็ Volume Score นั่นเอง ซึ่ง 3 ค่านี้นะครับจะโชว์กันแบบ multi timeframe หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเราเปิดชาร์ตแบบ 1 ชั่วโมงอยู่นะครับ เราสามารถดูค่าของ Stochastic RSI แล้วก็ Volume Score เนี่ยใน Timeframe ที่ใหญ่กว่า หรือ Timeframe ที่เล็กกว่าได้นั่นเอง นอกจากนี้นะครับเราก็ยังมีฟังก์ชันตัวใหม่ที่ add เข้ามา นั่นก็คือตัวของ Ground Color ที่จะทำให้เรานะครับมองเห็นเทรนด์ของ Stochastic RSI แล้วก็ Volume Score จาก Timeframe ที่ขนาดใหญ่กว่าได้นั่นเองครับ การตั้งค่าจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับสำหรับการตั้งค่าตัว Super Dashboard ให้เปิดใช้งานฟังก์ชันของ Essential Stat ได้นะครับ ให้เรานะครับกดเข้าไปที่มุมซ้ายบนตรงนี้เนาะ แล้วก็เลื่อนหาลงไปด้านล่างครับ หาคำว่า select dashboard information นั่นเอง ตรงคำว่า dashboard information ครับ ให้เราเลือกเป็น essential stat ครับ เท่านี้นะครับซ้ายล่างของเราเนี่ย ก็จะแสดงตารางครับผมของ 3 stat stochastic RSI แล้วก็ volume score นะครับ ในทุกๆ time frame ออกมาแล้ว เราจะเห็นได้ว่านะครับ time frame ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมใช้ time frame 1 แต่ว่าถ้าเบรกย้อนลงไปอีกเนี่ยเราจะเห็นว่าโอเค time frame 1 ตอนนี้นะครับเขาอยู่ในระยะ stochastic 12 นะครับ ซึ่งเป็นโซน oversold นั่นเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราดูใน time frame ที่เล็กกว่านะครับปัจจุบันตอนนี้เนี่ย time frame 30 นาทีของแท่งปัจจุบันนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในระยะ 68 นะครับ เกือบเกือบจะถึง overbought แล้วซึ่งเป็นโทนขาขึ้นนะครับผมตรงนี้เราจะเห็นความตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นความซับซ้อนของมัน แล้วก็ความขัดกันของมันนะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าปัจจุบันเนาะ time frame ใหญ่นะครับ อยู่ในโซนที่ต่ำแล้ว แต่ time frame เล็กนะครับ มีการกลับตัวเล็กน้อยเกิดขึ้นนะครับ ก็คือแท่งเขียวตรงนี้เนาะ อาจจะเป็นสัญญาณครับผมของการกลับตัว Timeframe ใหญ่ก็ได้ ถ้าเรานั่งเฝ้ามันดี ตรงนี้แหละครับก็คือจุดประสงค์นะครับของการดู stochastic แล้วก็ RSI แล้ว volume score คืออะไรล่ะ volume score นะครับเป็น indicator ตัวใหม่ที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาสำหรับการใช้ใน dashboard ตัวนี้โดยเฉพาะนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเอาราคาปิดเนาะมาคำนวณคู่กับตัวของ stochastic หรือ RSI ถูกไหมครับ แต่ว่า volume score นะครับเราจะเอาตัว volume เนี่ยมาคำนวณหาอัตราการเปลี่ยนแปลงครับและ label ออกมาเป็น score 0ถึง100 ยิ่ง score เยอะ ยิ่งแปลว่ามี volume การซื้อขายในฝั่ง buy เนี่ยเยอะ ตัวเลข volume score ที่น้อย แปลว่ามี volume การซื้อขายในฝั่ง sell เนี่ยเยอะกว่า ถ้าตัวเลข volume score เนี่ยอยู่กลางๆเนาะเราจะสามารถสังเกตได้เลยครับว่าถ้ามันอยู่ประมาณแบบ60ถึง40เนี่ยแท่งเทียนของเรานะครับจะไม่ค่อยขยับไปไหนหรืออยู่แค่ตรงกลาง ตัวนี้เนี่ยก็คือจุดประสงค์ของ volume score นั่นเอง เมื่อประกอบกัน 3 อันตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ดูอะไรบ้าง เราสามารถใช้ดูได้นะครับว่า stochastic กับ RSI เนี่ยมันเกิดการ divergent หรือ convergent กันหรือเปล่า หมายความว่าปัจจุบันเนี่ยสองค่าเนี้มันสอดคล้องกันไหม มันเพิ่มขึ้นไปด้วยกันไหม และมันลดลงไปด้วยกันไหม ส่วนตัว volume score นะครับใช้ดูว่าการเปลี่ยนแปลงของราคาเนี่ยส่งผลต่อการซื้อขายมากน้อยขนาดไหนโอเคแล้วสำหรับการดู3 dashboard ตรงนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับเราไปดูการตั้งค่าของมันกันดีกว่าครับ วิธีที่เราจะตั้งค่าตัวของ stochastic RSI แล้วก็ volume score ได้เราก็ไปที่มุมซ้ายบน จากนั้นเลื่อนลงไปด้านล่างเลยครับ เลื่อนลงไปนะครับจนเราเห็นตรงคำว่า stochastic RSI volume dashboard นั่นเองฮะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น setting นะครับที่เราสามารถใช้สำหรับการปรับค่าที่จะแสดงใน table ซ้ายล่างก็ได้ เริ่มจากอันแรกกันเลยครับก็คือ K range แล้วก็ D% ครับสองอันนี้เนี่ยเป็น default การตั้งค่าของ stochastic เราสามารถปรับตรงนี้ได้เพื่อหาว่าเอ้ยปกติเราใช้ stochastic value ไหนเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลย ตัวต่อไปครับด้านล่างครับก็คือตัวของ RSI range ครับ RSI range เนี่ยจะเป็นการตั้งค่าระยะของ RSI แบบปกติเลยครับสำหรับ RSI source นะครับจะเป็นการตั้งค่าเพื่อหาว่าเราจะเอาราคาตรงไหนเนี่ยมาคิดใน RSI RSI source ตรงนี้ผมคิดเป็นclose เนาะโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะตั้งเป็นrange 14 นะครับแล้วก็ source เป็น close นั่นเอง สุดท้ายครับผมก็คือ volume relative range นั่นเองครับ ตรงนี้เนี่ยจะหาว่าเราจะเอาระยะของ volume มากน้อยขนาดไหนมาคิดนะครับ หรือก็คือจะเอากี่แท่งเทียนนั่นแหละมาคิดนะครับ ตอนนี้เนี่ย default ผมให้เป็น 3 แล้วกัน จริงๆ เราสามารถปรับเป็น 14 ก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะเห็นความแตกต่างที่มากขึ้น นี่แหละครับก็คือ 3 ตั้งค่าของ 3 value stochastic RSI แล้วก็ volume score เราก็ยังเพิ่มฟังก์ชันเสริมเนี่ยเข้ามาใน indicator ตัวนี้นะครับ ซึ่งชื่อของมันก็คือ show bar color on นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะแสดง background สีที่เราเห็นตรงนี้นะครับด้านหลังเนี่ย โดย relate ค่า value ของ indicator ตัวไหน ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็น stochastic นะครับ และผมใช้เป็น time frame day ถ้าผมเปลี่ยนเป็น RSI และ time frame day เนี่ย background ด้านหลังของผมนะเขาก็จะเปลี่ยนสีไปมันจะเปลี่ยนสีไปในทิศทางที่เราเห็นตรงกันนะครับว่าเขาจะไล่จากสีแดงเนาะเป็นสีส้ม เป็นสีเหลือง เป็นเหลืองออกเขียวแล้วก็ไปเขียว ลักษณะตรงนี้เนี่ยครับเราจะสามารถเห็นได้เลยครับว่าโซนตรงไหนเป็นโซนที่ RSI เนี่ยเป็นสีแดง เป็นสีเขียว แล้วก็เป็นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากเลยเนาะถ้าเราเล่นจาก lower time frame แล้วเราดู low Timeframe เลยครับอ้างอิงจาก high Timeframe นั่นเอง ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมใช้เป็นTimeframe 1 ชั่วโมงอยู่นะครับและในตัวของ background color เนี่ยครับผมใช้เป็น 1 วัน เราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าวันไหนเป็นวันที่เขียว วันไหนเป็นวันที่แดงเป็นหลักเนาะ นะฮะวันไหนเป็นวันที่เหลืองเป็นหลัก อันนี้ผมใช้เป็น Timeframe 1 ชั่วโมงเนาะมันเลยดูค่อนข้างยากหน่อย ถ้าเราเปลี่ยนจากตรงนี้เนี่ยจาก1 day ครับเป็น 4 ชั่วโมงแทนล่ะ กราฟตรงนี้นะครับเขาจะแสดงโทนสีที่ละเอียดขึ้นนะครับผมเราสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยมีสีแดงนิดนึง ถ้าเปลี่ยนใหม่ครับผมเราลองเปลี่ยนไปดูตัว volume score นะครับเราจะสังเกตว่า ถ้าเป็นช่วงขาขึ้นเนาะ volume score เราเนี่ยจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเป็นช่วงขาลงนะครับจะสังเกตเห็นเลยว่า volume score เนี่ยเราเป็นสีแดงนะครับก็คือมีคนพยายามขายเนี่ยเยอะกว่าคนพยายามซื้อนั่นเองเนาะสำหรับฟังก์ชันตัวนี้นะครับที่เป็น Super Dashboard ฝั่งของ Essential Stat ที่มีทั้งในฝั่งของ Dashboard แล้วก็ฝั่งของ Background เนี่ยก็จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับในอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวเราจะเอาฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยมาก่อสร้างขึ้นรูปขึ้นร่าง ให้มันลองกลายเป็นระบบเทรดดูครับว่าเรานะครับจะสามารถใช้มันในการหากำไรในตลาดจริงเนี่ยยังไงได้บ้าง ถ้าทุกคนชอบ indicator ตัวนี้นะครับและอยากได้เนาะวันนี้อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่าเราเอามันมาแจกเหมือนกันสำหรับท่านใดที่สนใจ indicator ตัวนี้นะครับขั้นตอนการรับของเราเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยเนาะเพียงแค่ท่านกดเข้าไปที่ใต้ description ของเรานะครับในคลิปนี้ จากนั้นกดเข้าไปที่ลิงก์ของ pepperstone นะครับ กดสมัครสมาชิกไว้ หรือกดฝากข้อมูลไว้ หลังจากนั้นให้แคปหน้าตรงนี้ที่ success แล้วเรียบร้อยเนี่ยครับ ส่งเข้าไปที่ Line @sharingtrade ของเรา เท่านี้นะครับเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยก็จะพาทุกท่านทำขั้นตอนต่อๆไป เพื่อที่จะได้รับตัว indicator ตัวนี้ไปใช้กันอย่างฟรีๆได้เลยสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นี่แหละครับ ท่านใดนะครับที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมฟิลจากช่อง sharingtrade School ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ